ก็พี่ปูเป็นนักร้องมา 30 กว่าปี Blackhead ก็คือก็น่าจะ 20 25 ปี
Blackhead นี่26ได้ครับ
26 พอดีนะฮะ
26
อะไรที่พี่คิดว่ามันทำให้อยู่ได้ยาวขนาดนี้ในวงการเพลงไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
เราบอกไว้เสมอว่าของ Blackhead ยังไงก็คิดซะว่าเป็น hobby ทำเพลงใหม่ก็คือ hobby นะการเล่นคอนเสิร์ตก็เป็น
เหรอ
hobby มันจะได้มีแรงที่จะอยากมาทำ ถ้าคิดว่าเป็นอาชีพเลยอย่างเงี้ยกูทำมาตั้ง30 ปีแล้วอะไรเงี้ยมันจะเบื่อนะให้มันคิดว่าเฮ้ยทำเพื่อเอาสนุก
สนุกสนุกเหมือนตอนวัยรุ่นเลย
แต่ ใช่ครับใช่ครับ
มีช่วงหนึ่งที่แบบว่า ทะเลาะกันบ้างวันแบบว่าตีกันบ้างไหม
มีบ่อยจะตาย
ต้องมีบ่อยใช่ไหม
บ่อยแต่ด้วยที่วงนี้เขาอยู่กันแบบทำงานเสร็จปุ๊บ bye bye กลับบ้าน
อือหือ
วงนี้ก็ hang out กันบ่อยครับ <laughs> มันก็จะรู้จักกันเป็นแบบรู้จักถึงนิสัยรู้จักจนถึงแบบถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถ้าเป็นเราเราคิดแทนเขาได้อะว่าแบบถ้าเป็นเขาก็จะคิดยังไงอะไรเงี้ยเราก็จะรู้เขารู้เราจนทำให้มันเหมือนว่าเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเป็นญาติกันมากกว่า
อ่า ถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับ ในรายการ One Day with Matthew รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ MONO29 กันนะครับ